จักปีบ่พ้อกัน เอาพี่แขกวันนี้มีอะไรมาโปรโมทบ้าง
อ๋อ อันนี้วันนี้มีหลายตัวค่ะ ตัวนี้ก็คือผงปรุงรสปาลิโน่ผสมกัญชาค่ะ ตัวนี้สามารถปรุง
กินแล้วเมาไหม
ปรับเปลี่ยนไม่เมาค่ะ ปรับเปลี่ยนรสชาติได้ดีมากเลยค่ะเพราะตัวนี้จะมีกระเทียมพริกไทยแล้วก็ไก่บด
กินแล้วนัวใช่ไหม เออ
เพราะว่าไก่บดนี้บางคนไม่ชอบหมูก็ทานไก่ค่ะบางมันมีสองรสชาติ
อ๋อใส่ไก่บด อืมอืม
อันนี้จะเป็น
หมูกับไก่
ตัวนี้จะเป็นหมู ตัวนี้จะเป็นไก่
อืม
ค่ะ
อืม
แล้วแต่ว่าตัวเลือกของคนจะลิ้มลองแบบไหนนะคะ
อุ้ยตายแม่อุ้ยตาย
ถ้ารส
อันนี้เท่าไหร่นะพี่แขกมีกี่ซองเนี่ย
อันนี้มี12ซองค่ะ
ราคา
ราคา120
120อันนั้น
ค่ะ อันนี้จะ อันนี้โปรโมทนะคะ
กี่
อันนี้แค่100เดียวค่ะ
โปรโมท 100เดียวกี่กรัมอะ
อันนี้300กรัมค่ะ
300 กรัมโอ้อันนั้น
ค่ะ 300 กรัม อันนี้ผู้บริโภค
ได้เยอะเลย
เขาจะเอาไปลิ้มลองแล้วติดใจเขาก็กลับมาซื้อใหม่
อืม อืม
แต่ถามว่ากำไรยังไม่ได้ อันนี้คือเอาทุน
อืม
<laughs> คืนก่อน เพราะว่าอันนี้วัตถุดิบนี้เป็นอย่างดี
ตกลงจะเอาไหมกำไร
ตอนนี้ยังไม่เอากำไรเอาทุนไว้ก่อนค่ะเพราะว่า
ยังไม่เอากำไรเนาะ เออ
เราให้ผู้บริโภคได้ตอบโจทย์ก่อน
เออตอบโจทย์ก่อนอืมอืมอืมเปิดตลาดนานหรือยังตัวนี้
ลิ้มลองก่อนถึงจะเอากำไรทีหลัง ตัวนี้เพิ่งทำมาได้อยู่ 4-5 เดือนนี้เองค่ะ
4-5 เดือนอ๋อที่แขกส่งไหม
ค่ะ ส่งค่ะ
เออส่ง
ทีนี้สามารถว่าสมมุติว่าใครสนใจนะคะ
อืม
เราจะผลิตให้แล้วก็ไปตีแบรนด์เจ้าของเองได้เลยค่ะ
อืมเพราะว่าพี่แขกได้อย.แล้ว
ตัวนี้ ค่ะ มีอย.
เออได้อย.
แล้วเรียบร้อยค่ะสามารถที่จะทำได้เลยอะค่ะ
อืม อืมอืมอืม
ไปตีแบรนด์เจ้าของเองนะคะ
อืมเอาไปชิมก่อนก็ได้
ได้ค่ะ
อืมใส่อะไรได้บ้างใส่
ตัวนี้ก็คือ
เหมือนรสดีเลย
ใช่ต้มไก่
เหมือนผงชูรสไหมอืม
ต้มไก่ต้มจืด
อืม
แกงผัดทอดอันได้หมดทุกอย่าง
อืมอืม
แต่จะขอนิดนึงว่าคือเด็กต่ำกว่า 12 ปีห้ามทานแล้วก็คนท้องค่ะ เพราะตัวนี้จะมีกัญชา แต่กัญชาจะไม่เยอะ เพราะว่า
อ๋ออืมอืม
มันมีแค่3%
อืม
แต่ส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกกระเทียมพริกไทยพวกนี้ค่ะ
กัญชาเราส่วนไหนมาทำใบอ๋อ
เอาใบค่ะ ตอนนี้อย.
ใบไม่ต้องกลัว
เขาไม่อนุญาตให้เอาดอกหรือ
เออ อืมอืม
ราก เพราะว่า THC กับ CBD จะไป รวมกันอยู่ที่ดอก
อืมอืม
แล้วก็ราก
อืม
ส่วนรากนั้นเราก็ไปทำอีกแบบหนึ่งก็คือเอาไป
อืม
ดองน้ำผึ้ง
อืม
หรืออาจจะใส่เหล้าขาวเหล้าแดงอะไรลงไปนะ
อืม อืมอืม
มีรสชาติกลมกล่อมค่ะ
อืม
ทานแล้วก็ กินข้าวได้นอนหลับ <laughs> อารมณ์ดีด้วยค่ะ
ยังไม่เอากำไร <laughs> เพิ่งออกมาเพิ่งออกมา
ซึ่งออกมาเปิดตลาดแล้วก็ทีนี้ให้ผู้บริโภคได้
เปิดตลาดอืม อืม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 
ลิ้มลองทดลองนะคะ
ถ้าสนใจนี่โทรไปเบอร์ไหนพี่แขกมีเบอร์โทรไหม
เบอร์เดิมค่ะ
เบอร์ละ
383
ไหนนอกเบอร์โทร
เนี่ยอยู่ตรงนี้ค่ะ
064
ค่ะ
นี่เหรอ 852
2382
2383เอาโทรไปเลย
ค่ะ ตอนนี้ท่านยังอยู่ในวิจัยเหมือนเดิมใช่ไหมคะหรือว่ายังไงโอ
มีชาผักหวาน เหมือนเดิมค่ะ
้
พี่แขกสบายดีไม่เจอกันนานมากนะคะนี่
สบายดีค่ะแต่พี่แขกยังไม่รวย
ไม่
<laughs> แล้วก็พ่ออยู่ได้ค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงค่ะ
เออเศรษฐกิจพอเพียง
แต่ถ้า อาจารย์อยากจะไปเยี่ยมก็เชิญได้ เพราะตอนนี้กำลังเริ่มทำโฮมลอดที่พักนักเดินทาง
อ๋อ
ค่ะ
อ๋อทำเป็นที่พักนักเดินทางทำให้คนไปดูงานด้วย
ก็ ค่ะ ทำให้คนไปดูงานด้วยค่ะ
เอออยู่ที่ไหนเอาโปรโมทหน่อยเผื่อเขาไปเที่ยวผาเทิบเขาจะได้แวะ
ทางไปผาเทิบนะคะ
อืม
จากจังหวัดเดินทางไปผาเทิบแต่มันจะอยู่ตรงจุดกลางพอดีเลยจะมีป้ายใช่อยู่นาสีนวล
อืมนาซีนวลเนาะ บ้าน บ้านนาซีนวล
บ้านเลขที่144หมู่4 ตำบลนาสีนวลอำเภอเมืองจังหวัดมุกดาหารค่ะ
อืม ใครผ่านไปก็กี่นานที่จะเปิดได้โฮมลอดเนี่ย
โฮมลอดนี้กำลังเริ่มพัฒนาค่ะกำลังเริ่ม
ประมาณสักกี่เดือนถึงจะเปิด
อาจจะ
คาดว่า
คาดว่าอาจจะ5-6 เดือนก็คงจะเสร็จค่ะ
5-6 เดือนอืมแต่ตอนนี้ไปก็ไปดูความนัวได้
ค่ะ
ดูไปชิมชาผักหวาน
ไปดู การวิธีการทำชาผักหวานไปดูวิธีการทำผงนัวกัญชาแล้วก็ผลิตภัณฑ์อย่างอื่นกำลังเริ่มเติมตามมาเรื่อยๆค่ะเพราะว่า
อ่าเออ เออเออเออ อืมอืม
คนที่ทำคือหาแนวทางที่จะพัฒนาทุกสิ่งทุกอย่างให้มัน
อืมอืมอืม
ได้แปรรูปหลากหลายให้ผลิตภัณฑ์ให้วัตถุดิบมันเกิดประโยชน์นะคะ
อืมอืม พี่แขกอืมพี่แขกเขาเน้นแปรรูปอืม
ค่ะแปรรูปอะ
อืมอืม เดี๋ยวจะโปรโมทให้
ค่ะ
เบอร์โทรเบอร์เดิมเดี๋ยวจะใส่เบอร์ไว้
เบอร์เดิมก็ 064-852-2383นะคะ
อืม อืมใครสนใจก็โทรหาได้ไปเยี่ยมชมได้ผ่านไปผาเทิบก็แวะหาพี่แขกได้ไปชิมชาก่อน
ค่ะใครสนใจแล้วก็ไปเยี่ยม ค่ะ
เออกระตุ้นกระตุ้นก่อนไปชิมชากัญชาก่อน
<laughs> ชากัญชาก็ทำค่ะ
<laughs> ก่อน <laughs> ชากัน
ค่ะและตัวนี้ก็สามารถไป
นี่ เอออันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้เป็นรากกัญชาแล้วก็ต้นกัญชาค่ะ
อ๋อรากและต้นกัญชาเขาเอาไปทำอะไรไปต้มหรือไปดอง
ค่ะ อันนี้ไปดองเหล้า
ดองเหล้าอืม
อันนี้จะใส่วอดก้าก็ได้เหล้าขาวก็ได้
อ๋อ อ๋อ
แช่
แช่แล้วมันจะเป็นสี
สีออกเหลืองเหลืองค่ะเพราะว่า
อ๋อ เหรอ
ตัวไอ้สุรามันจะดึงสารกัญชาออกมา
อืมอืม
พอดึงสารกัญชาออกมาปุ๊บ ทีนี้พอได้ที่แล้วก็เอาไอ้เหล้าแดงสักหนึ่งฝาแล้วก็เอาน้ำผึ้งสัก2ช้อนลงไปอย่าใส่เยอะนะคะ
อืม อืม อืม
ไม่ให้หวานคือให้รสชาติกลมกล่อม จิบวันละเช้าแล้วก็ก่อนนอน
อืม อืม
น่าจะเป็นสีชมพู <laughs> พูดจา
อันนี้อันนี้ อันนี้ อันนี้ได้กี่ขวดเนี่ยพี่แขก
อันนี้จะได้โหลใหญ่ค่ะ
โหลใหญ่เลย
โหลใหญ่แต่ก็จะใช้เหล้าขาวประมาณสัก2
เออ อืม
ขวดได้2 ขวดหรือ3
เออ
ขวดได้
อันนี้พี่แขกขายเท่าไหร่อ่ะ
อันนี้ปกติจะ280แต่ตอนนี้ลดเหลือถุงเดียวก็250
อ๋อ
250ตัวนี้ก็จะได้เยอะหน่อย
นี่นี่ อืม
ตัวนี้มันจะแพงด้วยขวดเพราะว่าปริมาณของขวดขวดละ 50 บาทแล้ว
อืม อืม อืม
อ่า
โอเค
เหลืออยู่เท่านี้แหละค่ะ
โปรโมทนะคะใครสนใจแวะมานะ
อันนี้อีกแนวหนึ่งเขาจะเรียกว่าผงนัวกัญชา
ผงนัวกัญชา
ไทยอีสานเฮาสิเอิ้นผงนัวกัญชา
ใส่ส้มตำเนี่ยบ่ได้
ได้ค่ะ
เอาเหรอ
ได้เลย อันนี้สุกแล้ว ตักลงเลยค่ะ
ใส่ ใส่ส้มตำได้เหมือนกันเหรอเหมือนผงชูรสเลยเหรอ
ใช่ค่ะ มันแทนคนอได้เลยแทนปลาร้าแทนทุกอย่างได้เลยค่ะ
อ๋อแทนคนออ๋อ
ตัวนี้มันจะมี
ผงนัวกัญชา
ใบกัญชาด้วย
อาจจะไม่เหมาะกับส้มตำแต่ว่าแกงต้มผัดแกงทอดนี่น่าจะเหมาะ
คือตอนนี้ได้ MOU หลายเจ้า เขาไปตำน้ำพริกเขาก็ละลายน้ำพริกค่ะ
อืม เหรอ
เดี๋ยวนี้เกือบทุกเจ้าแล้วนะ
เอาเหรอ เอาจำน้ำพริกด้วยเหรอ
อยู่ที่ยโสธรก็มีคู่ค้าแล้วค่ะ
อ่า
มี อาจารย์เขามารับตัวนี้ไปทำน้ำพริกเขาแล้วค่ะ
อืมแต่สูตรพี่แขกไม่เปิดเผยเนาะ
ขายดี
แต่ใส่เปอร์เซ็นต์ไว้ให้อยู่ด้วยนี่
ได้ค่ะ ค่ะ
แต่ไม่เปิดเผย
ค่ะ แต่ถ้าอยากรู้อยากนี่ไปศึกษาเอาเองได้ค่ะ
เออ <laughs> โอเคไปแวะหาพี่แขกได้ไม่หวงวิชาด้วยนี่
ค่ะ ไม่หวงค่ะ ไม่หวงบอกได้เลยค่ะ
ขอบคุณพี่แขกมากนะคะยัง
อันนี้หลายสูตรอยากใส่อะไรบอกมา อยากนัวขนาดไหนบอกมา จะเอานัวแบบสุดๆก็ได้นะคะ เอาแบบตัวนี้แล้วทานแล้วยิ้มยิ้มไม่หุบก็ได้ค่ะ
ดีดเลยเนาะเออ
ค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ค่ะ ขอบคุณเช่นกัน ขอบคุณค่ะ